ทายาทหมื่นล้านกับสิ่งนี้แทบแยกไม่ออก เปิดลุคใหม่น้องแอบิเกล ลูกสาวชมพู่ สร้างสีสันให้แฟนๆต้อนรับฮาโลวีน เล่นเอาหัวใจ เอฟ ซี ใจตุ้มๆต่อมๆไปตามกัน เมื่อคุณแม่ซุปตาร์ลูกสาม ชมพู่ อารยา ได้โพสต์รูปอวดความน่ารักของลูกสาวคนเล็ก น้องแอบิเกล ที่มาในธีมต้อนรับวันฮาโลวีนที่ใกล้จะถึงนี้ ปีนี้น้องเกลมาพร้อมความน่ารักน่าเอ็นดูในชุดไทยลายเก๋ พร้อมแคปชั่นบอกว่า แบบพรางตัว งานนี้บรรดาพี่ๆแฟนคลับ ต่างตกหลุมรักสาวน้อยรัวๆ คอมเมนต์กันสนั่นไอจีแม่ชมว่า อยากจะอุ้มตุ๊กตาสาวน้อยชุดไทยกลับบ้านจุง แม่แกล้งนอน โอ้ย กลัวหนูลายขวางตามกลับบ้าน คนไหนตุ๊กตา น่ารักไม่ไหว ฮ่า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  ไหนน้องเกล ไหนตุ๊กตา แอบิเกลเหมือนตุ๊กตาเลยเป็นต้น